สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
กลับมาพบกันที่ พี แอนด์ พี อีกแล้วนะคะ วันนี้กลับมาพบกันแนนเหมือนเดิม
ครับ
แต่วันนี้พาพี่สง่ามาด้วย
ครับ ครับ
พี่สง่าจะพามาดูอะไรคะวันนี้
วันนี้นะครับเรามีรถขุดแนะนำนะครับขนาดกลาง
อ่ะ ค่ะ
ให้ชมกันถึงสามรุ่นเลยนะครับ
สามรุ่นจากค่ายโคมัตสุ
ครับของ ค่ายจากค่ายโคมัตสุเลยนะครับ
นี่จอดอยู่ข้างหลังเรา สวยแบบนี้
ที่เรียงอยู่เนี่ยนะครับ
นี่ก็คือเป็นสามซีรีส์พี่สง่าแนะนำตัวแรกก่อน
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็คือ
ตัวแรกนะครับ
พีซีเจ็ดสิบแปด
ตัวแรกก็คือ
ยู เอส นะคะ
ขีด หก เอ็น
ศูนย์
ศูนย์นะครับขีดหกเอ็นศูนย์นะครับ
<laughs> ขีดหกเอ็น ศูนย์นะคะ ขยับมานะคะ เป็นรุ่นขีดแปด
ตัวนี้ก็จะเป็น เจ็ดสิบแปด ยู เอส ขีดแปดนะครับตัว
อ่ะฮะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่ง
สุดท้ายตัวสุดท้ายคือล่าสุดเลยเจ็ดสิบแปด
อ่ะ
ยู เอส ขีดสิบเลยนะครับ
อ่า ก็คือเป็นของโคมัตสุที่เป็นไซส์เดียวกัน วันนี้เอาสามซีรีส์มาให้ดูนะ
ใช่ครับ
ว่าพอเขาพัฒนาขึ้นมาเนี่ยพี่สง่าเขาจะเปลี่ยนอะไรแล้วเขาจะพัฒนาอะไร
มันจะแตกต่างกันยังไง
ใช่
นะครับ
โอเค เดี๋ยววันนี้เริ่มจากตัวแรกกันก่อนดีกว่า
ตัวแรกก่อนเลยนะครับเริ่มจากตัวแรกก่อนเลย
เดี๋ยวให้ทีมงานออกมาเลยค่ะ ตัวแรกเลยขีดหก เอ็น ศูนย์นะ มาดูกันว่าตัวขีดหก
ครับ
เอ็น ศูนย์นะคะเขาจะ
ระบบการทำงานฟังก์ชันจะเป็นยังไงบ้าง่
ใช การวางเครื่องยนต์อะไรต่างๆ
นะ
จะเป็นยังไง
ครับ
เดี๋ยวข่าวออกมาโชว์ตัวก่อนนิดนึงนะ ได้ขอแนะนำก่อนนะคะ ตัว พี ซี เจ็ดสิบแปด ยู เอส ขีดหก เอ็น ศูนย์เนี่ย ก็คือเขาจะอยู่ในช่วงปีผลิตตั้งแต่ สองพันสี่ ถึง สองพันแปด
ถึง
เลยพี่สง่า
แล้วครับโอ้
นี่นะ ตัวนี้น้ำหนักรถของเขา
น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ครับน้ำหนัก
หกจุดเก้า ตันค่ะพี่สง่า
ครับ
มาดูเรื่องของเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่า
เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์โคมัตสุนะครับเป็นเครื่องยนต์โคมัตสุ เอส สี่ ดี เก้าสิบห้า แอล อี ขีดสามนะครับ
อ่ะฮะ
เป็นเครื่อง
เป็นเครื่อง
สี่สูบเทอร์โบ Direct Injection นะครับ
อ่ะฮะ อ่ะโหเป็นเครื่องไดเรกนะคะ
ใช่ครับ
ตัวนี้กำลังเครื่องยนต์เขาอยู่ที่เท่าไหร่พี่สง่า
กำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ห้าสิบห้าแรงม้านะครับตัวนี้ห้าสิบห้าแรงม้าครับ
สิบห้าแรงม้านะ สำหรับคันนี้เดี๋ยวไปดูกันที่รถบ้าง
อ่ามาดูใกล้ๆเลยครับ
สำหรับกล้องมองหลังนะคะ ก็คือจะเป็น option
ใช่ครับ
ของรุ่นนี้นะใบมีดดันก็คือเป็น option ของรุ่นนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ส่วนในเรื่องของโหมดการทำงานนะคะ เรียกว่าก็คือเป็นสองโหมดแหละ
มีให้เลือกสองโหมดใช่
เพราะว่าก็คือขับใช้งานในโหมด standard ทั่วไป
ครับ
และเขาสามารถกดเลือกโหมด Eco ได้นะ
อีโก้ได้
ใช้งานเบาๆประหยัดน้ำมันอะไรอย่างนี้นะคะ
นะครับ ครับ
เลือกโหมด Eco ได้
ใช่ครับ
ในเรื่องของระบบของโคมัตสุเลย Comtrac พี่สง่า
ใช่ครับ
ที่แบบติดตามจัดเก็บข้อมูลเครื่องจักรเนาะการ maintenance ต่างๆ
ใช่
มีมาตั้งแต่ซีรีส์นี้เลยนะ
มี รุ่น ซีรีส์หกนี่เลย
ใช่ แล้วก็ในเรื่องของพวกซันรูฟ
ครับ
อะไรเงี้ยก็คือมีมาตั้งแต่รุ่นนี้เดี๋ยวให้ช่างพาดูหน่อยนะคะ
อ่าเดี๋ยวเราจะให้ดูกัน
นี่
ตัวนี้นะข้างบน
ซันรูฟมีมาให้นะคะ
ครับ เป็นซันรูฟ
แล้วก็ภายในเก๋งนะ เดี๋ยวให้ดูจอนิดนึง จะได้เห็นว่ารุ่นนี้กับรุ่นอื่นๆแตกต่างกันยังไง ลักษณะของเขาก็จะเป็นแบบนี้สำหรับซีรีส์ หก เอ็น ศูนย์
ครับ
ทีนี้ในเรื่องของการเบาเครื่องเร่งเครื่องพี่สง่าอันนี้ใช้งานยังไงเอ่ย
ใช่ครับ เบาเครื่องเร่งเครื่องนะครับจะมาดูที่ control ซ้ายมือเรานะครับขึ้นไปบนรถอยู่ซ้ายมือนะครับ
ค่ะ
อ่าเร่งเครื่องเรากดทีนึงนะครับ อ่าเสียงเครื่องก็จะเร่งขึ้นนะครับเวลาเราเบาเครื่องเราก็กดอีกรอบนึงนะครับ
อ่า
ที่เดิมเลยนะครับใช้ง่ายๆง่ายๆเลย
อ่าฮะ ใช้ง่ายๆสำหรับรุ่นนี้เขาเรียกว่าเป็นแบบ
นะครับ
one touch กดเปิดปิดเอานะคะ
ใช่ครับ ครับ
โอเค เรียบร้อย
ครับ
อันนี้ก็คือ คร่าวๆ
ครับ
สำหรับรุ่น หกเอ็นศูนย์
หกเอ็นศูนย์นะครับ
เดี๋ยวดูอันนี้แล้ว
ตัวนี้ผ่านไป
ผ่านไปเดี๋ยวไปดูรุ่นต่อไปเทียบกัน
อ่า เราจะมาดูรุ่นต่อไป เจ็ดสิบแปด
นี่
ยู เอส สิบแปดเลย
ใช่ ลักษณะของรุ่นประมาณนี้ก็คือเป็นแบบตูดกลมนะพี่สง่า
ดูกัน ใช่ตัวกลม
แล้วก็
นี่
เวลาเปิดปิดเนี่ย มันก็จะเป็นแบบเลื่อนด้วยนะ
ใช่ครับ
นี่สะดวกมากๆเลยใครไปใช้งานแบบพื้นที่แคบๆอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าขีดแปดกับขีดหกจะต่างกันยังไง
อ่าได้
อ่า
นี่ทีมงานเอาออกมาแล้วค่ะขีดแปด
มาแล้วนะครับ
ขออนุญาตโชว์ตัวขีดแปดนิดนึงนะ แนะนำกันต่อค่ะ พี ซี เจ็ดสิบแปด ยู เอส ขีดแปดนะคะ ก็คือจะอยู่ในช่วงปีผลิตตั้งแต่
ที่ผลิต
สองพันแปด ถึง สองพันสิบสี่ พี่สง่า
โอ้ขึ้นมาเยอะเลยนะครับ
ใช่ ตัวนี้นะคะ การพัฒนาของเขาที่แบบเห็นกันด้วยสายตาเลยก็คือตัว body เขาจะใหญ่ขึ้นนะทำให้น้ำหนักรถเนี่ย
มองเห็นชัดเจนเลย
ใช่ เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดจุดสี่ ตัน
โอ้
เครื่องยนต์ก็เปลี่ยน
เครื่องยนต์ก็เปลี่ยนนะครับฟังดีๆครับเครื่องยนต์เปลี่ยนจากสามมาเป็นอะไรนะครับเป็นเครื่องยนต์โคมัตสุนะครับ
อ่ะฮะ
เอส เอ เอ สี่ ดี เก้าสิบห้า แอล อี ขีดห้านะครับ
อ่ะฮะ
ขีดห้าเลยนะครับตัวนี้
ค่ะ
เป็นเครื่องยนต์ประเภทสี่สูบเทอร์โบ common rail แล้วนะครับ
common rail
เปลี่ยนจาก Direct Injection มาเป็น Common Rail ก็คือนับตั้งแต่ขีดแปดขึ้นไปเลย
อ่ะฮะโอ้โห
นะครับ
อันนี้คือเปลี่ยนแล้วนะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าในเรื่องของแรงม้าพี่สง่าก็คือจะเป็น
ครับ ห้าสิบห้าแรงม้า
เป็นห้าสิบห้า
ยัง
แรงม้าเท่ากันอ่ะฮะ
ยังเท่าเดิมอยู่ใช่ครับยังเท่าเดิมอยู่
นี่มาดูที่รถบ้าง
แล้วมาดูใกล้ๆเลย
เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือกล้องใบมีดเป็น option มาให้
ใช่ ตูดกลมตัวนี้พิเศษหน่อยมีใบมีดมาให้ด้วยขีดแปดนะครับ
ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของโหมดการทำงานนี้ก็เปลี่ยนพี่สง่า
โอ้เปลี่ยนเยอะเลย
เมื่อกี้เนี่ยเขาเราบอกว่าสองโหมดใช่ไหมธรรมดาแล้วก็เปิด
ใช่ครับ
eco
ใช่ครับ
อันนี้นะโคมัตสุพัฒนามาเป็นสี่โหมดเลย
สี่โหมดเลยนะครับ
ก็คือสองโหมดหลักอ่ะขอดูโพยนิดนึงนะคะ
ใช่ครับ สองโหมดหลักนะครับก็คือตัว P กำลังสูงสุด
ก็คือเป็นตัว P อ่ะฮะตัว E
นะครับตัว E ประหยัดน้ำมันอ่าเลือกได้เลย
อ่า แล้วก็อีกสองโหมดเนี่ยแบบเรียกว่าเพื่อความสะดวกในการใช้งาน
ใช่ ครับ
ตัว L นะคะ
ยกวัสดุ
อ่าแล้วก็ตัว
นะครับ
B
หัวเจาะนะครับมีลายหัวเจาะ
อ่านี่ก็คือสี่โหมดไปเลย
สี่โหมดเลยนะครับ
ในเรื่องของ Comtrak อย่างที่บอกว่ามีมาตั้งแต่ซีรีส์นู้น
ใช่
ในตัวนี้ก็ยังคงมีมาให้นะคะการจัดเก็บข้อมูลต่างๆ
มีมาเหมือนเดิมนะครับมีมาเหมือนเดิมครับ
แล้วก็ไปดูข้างในบ้าง
โอ้
ซันรูฟก็มีให้แล้วจอจะเปลี่ยนไปยังไงนะคะ
ใช่ หน้าจอจะเปลี่ยนเห็นชัดเจนเลยคือการเปลี่ยนของหน้าจอนะครับ
ใช่โอเคซันรูฟเหมือนกัน พอมาดูที่จอนะคะ ที่จอของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นจอที่เป็น แอล อี ดี โฉมใหม่เลยพี่สง่าดิจิตอลใหญ่แบบชัดเจนเลยนะคะ
ครับ ใช้งานง่ายเลยปุ่มใหญ่ๆกดง่ายเลยนะครับ
ใช้งานง่ายๆเลย ทีนี้มาพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการเร่งออโต้
ใช่ครับ
ไม่เหมือนเดิมแล้ว
ไม่เหมือนเดิม ไม่อยู่ที่
อ่ะ
control มือแล้วนะครับ
ใช่
การเร่งออโต้จะอยู่ที่หน้าจอเลยนะครับ
ค่ะ ก็คือเราไปแบบเปิดกดปิดอ่ะเปิดปิดใช่ไหมพี่สง่า
ใช่ ครับ ครับรุ่นนี้มันจะเป็นเปิดที่หน้าจอ
อ่ะ
เวลาเราแตะ control ปุ๊บมันจะเร่งออโต้เองนะเวลาเราไม่ทำงานปล่อยมือจาก
อ่ะ
control ปุ๊บ
อ่ะ
มันจะเป่าเครื่องเองโดยอัตโนมัติ
อืมอันเนี้ยก็คือสิ่งที่แบบพัฒนาขึ้นมาเมื่อกี้ขีดหก
มันจะไม่ได้กดจุ๊บจุ๊บเหมือนรุ่นหก ใช่
เอ็น ศูนย์ใช่ไหมเป็นแบบ
ใช่
one touch กด
กด
พอจะหยุดก็กดปิดจะใช้ก็กดเปิดอันนี้เราไปกดบอกระบบเลยว่าทำเป็น
กดใช่ครับ ครับ กดทีเดียวจบเลย
auto ไปเลย
ใช่
ขยับ control ปุ๊บเร่งปล่อยปุ๊บเบาอันนี้ก็คือโหสะดวกสบายสำหรับขีดแปด
เร่งปล่อย control หยุด ใช่ ใช่ครับ ใช่
สิ่งที่พัฒนาขึ้นมา
เดี๋ยวเราต้องมามาดู
เดี๋ยว ไปดูต่อกันที่ขีดสิบ
ขีดสิบ
นะคะว่าพอเป็นรุ่นที่ใหม่ขึ้นไปอีกเนี่ยเขาจะมีอะไรที่แบบพัฒนามาอีก
นะครับ จะมีอะไรพิเศษที่แตกต่างขึ้นไปอีกเดี๋ยวเรามาดูกัน
ใช่
นะครับ
นี่ ขอพูดเรื่องใบมีดนิดนึงพี่สง่า
ครับ
เพราะว่าตัวถ้าเป็นเจ็ดแปดตันเนี่ยลูกค้าจะถามเรื่องใบมีดกันเยอะเลย
เยอะเลย
ตัวใบมีดอันนี้มันช่วยแบบใช้งานเรื่องอะไรคะ
นะครับ โอ้ปรับหน้าดินเวลาสูงต่ำในการเข้าไปขุดพื้นที่งานที่ว่ายากๆนิดนึงตัวนี้ช่วยได้เยอะนะครับ
อ่า ค่ะ อืม ช่วยเลยนะ
ช่วยปรับช่วยกดช่วยทำเวลาติดลมใบมีดอะไรพวกนี้สามารถช่วยได้
ค่ะ ค่ะก็คือในของโคมัตสุเนี่ยตัวใบมีดอ่ะมันจะเป็นเอ่อเป็น
นะครับ
option
option นะครับ
แต่ว่ารถที่ พี แอนด์ พี คัดสรรเข้ามานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะคัดเลือกที่มีใบมีดมาให้เลย
ส่วนใหญ่ก็จะมีใบมีด ใช่ครับ
นะ โอเค เดี๋ยวขอโชว์ตัวขีดสิบกันนิดนึงค่ะ ตัวนี้นะคะ พี ซี เจ็ดสิบแปด ยู เอส ขีดสิบ จะอยู่ในช่วงปีผลิตตั้งแต่ สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเก้าโห
โอ้สิบเก้าเลยนะครับ
ใหม่นะพี่สง่านะ
ถือว่าใหม่เลย
แล้วก็น้ำหนักรถนะคะอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ ตัน แต่ body เท่ากับตัวขีดแปดใช่
เท่าขีดแปดเลยใช่ไหมครับ
เครื่องยนต์เปลี่ยนไปยังไงคะพี่สง่า
เปลี่ยนแน่นอนครับตัวนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องโคมัตสุนะครับ S A A สี่ D เก้าสิบห้า L E ขีดหกแล้วนะครับ
ขีดหกนะ
ครับ
เมื่อกี้เป็นขีดห้าตัวนี้เป็นขีดหก
เมื่อกี้ขีดห้าตอนนี้เป็นขีดหกไปแล้วนะครับ
ค่ะ
พัฒนาเครื่องยนต์ขึ้นมานะครับ
ค่ะ แต่ว่าก็เป็นเครื่องสี่สูบเทอร์โบ
เทอร์โบความมันเร็วเหมือนเดิมครับ
เพราะมันเร็วเหมือนกัน กำลังเครื่องยนต์
กำลังเครื่องยนต์ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาแน่นอนครับ
ค่ะ
กำลังเครื่องยนต์ตัวนี้อยู่ที่ หกสิบห้าจุดห้าแรงม้าเลยครับน้องแนน
ก็คือเพิ่มขึ้นมาจากตัวขีดแปดนะคะ
ใช่ ใช่พัฒนาจากขีดแปดขึ้นมา
ทีนี้อ้าวมาพูดถึงเรื่อง Compact แน่นอนว่ามีอยู่แล้วแหละ
มีแน่นอนนะครับ
มีมาตลอดสำหรับโคมัตสุนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็มาดูในเรื่องของโหมดการทำงานเนี่ยจะตัวอ่าอันนี้จะมีการพัฒนามาเป็นสี่โหมดเหมือนกับตัวขีดแปดเลย
ใช่ครับ
ก็คือเป็น P กำลังสูง
ใช่ครับ
เป็น E ประหยัด
E ประหยัดน้ำมัน
แล้วก็มี L
แล้วก็ยกวัสดุ
ยก
B
แล้วก็ B
ก็ไล่หัวเจาะนะครับ
ใช่ก็คือสี่โหมดเหมือนกับตัวขีดแปดแล้วก็ไปดูกันข้างในบ้างนะคะ
ใช่ครับ อ่าดูข้างในครับ
ตัวนี้ซันรูฟนะยังคงมีมาให้เหมือนเดิมนะคะ
ครับ
อยู่ด้านบน มาดูกันที่จอค่ะ
หน้าจอก็ไม่ค่อยแตกต่างจากรุ่นแปด
ไม่ค่อยแตกต่างใช่ไหมแต่ว่าตัวรุ่นสิบนะคะพี่สง่าเขาอ่ะจะสามารถดูข้อมูลเชิงลึกได้มากขึ้น
ไม่ค่อยแตกต่างใช่ ใช่ มันจะแตกต่างอยู่ที่ในข้อมูล
ใช่เห็นข้างนอกเหมือนกันนะ
ของหน้าจอ
แต่ข้างในไม่เหมือนนะคะ
ใช่ แต่ข้างในไม่เหมือนนะครับมันเจาะลึกได้
แล้วก็ ใช
เยอะกว่าขีดแปดนะครับ
่ อีกจุดหนึ่งที่เขาใส่มาให้พี่สง่า
ใช่ครับ
นี่ อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ตัวนี้คือ ล็อกสตาร์ทนะครับถ้าการล็อกดึงขึ้นสตาร์ทเครื่องยนต์ไม่ได้จะดับเลยนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ
ครับ อย่างตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์จะดับแล้ว
อ้าว
พอเราจะลงปุ๊บอ่ากดสตาร์ทใหม่
<laughs> โอเค เป็นเหมือนแบบจุดดับเครื่องอีกจุดหนึ่งนะคะ
ครับ ครับเครื่องก็ ติดแล้วนะครับ
โอเค
ดับฉุกเฉินได้นะครับไม่ต้องไปจับที่กุญแจด้วย
นอกจากนั้นนะคะ
ครับ
ยังไม่พอค่ะ เพราะว่าอันนี้นะ เป็นโฉมใหม่ เขายังมีตัว แบบที่ใส่มาให้พี่สง่าเรียกว่า
ครับ
Auto Idle Shutdown คือมันสามารถตั้งเวลาดับเครื่องยนต์ได้
ดับเครื่องยนต์ได้โอ้
สมมุติแบบเราทำงานเสร็จจอดพักรถมันต้องจอดพักใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เราไปแบบกินข้าวกินน้ำอาบน้ำพักผ่อน ตั้งดับเครื่องยนต์ได้เลย ตั้งแต่ห้าถึงหกสิบนาทีนะคะเซตไปได้
โอ้เยอะมากถือว่าเป็นหนึ่งชั่วโมงได้เลย
ใช่
นะครับ
แล้วก็ตัวเร่งออโต้ อันนี้เป็นยังไงคะ
ตัวเร่งออโต้ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับเหมือนกันกับขีดแปด
อ่า เหมือนขีดแปด
นะครับ
ก็คือเปิด
เหมือนกัน
เปิดปิดระบบนะคะกดที่หน้าจอ
เปิดทีเดียวจบเลย
แล้วก็แบบพอปล่อย
ใช่
control อะไรก็คือเร่งออโต้
ครับปล่อย control ก็เบาครับ
อ่าพัก อ่าบอกเขาก็เบา
แต่ control ก็เร่งออโต้ขึ้นทำงานปกติเหมือนเดิมใช่ครับ
ก็เร่งตามปกติ ใช่ อันนี้นะคะก็คือ ที ซี เจ็ดสิบแปด ยู เอสขีดสิบ
ขีดสิบนะครับ
ใช่
ตัวนี้
โอเค เดี๋ยวหลบข้างหลังนะคะ ให้ทีมงานช่วยกันเก็บรถนิดนึง
ครับ
ก็คือจะเห็นว่าตอนนี้โคมัตสุนะรุ่นเจ็ดรุ่นแปดเนี่ย
ครับ
เรามีให้เลือกแบบครบทุกซีรีส์เลยพี่สง่า
ครบทุก ทุกทุกรุ่นเลยนะครับ
ใช่มีตั้งแต่เนี่ย ตัวที่เป็นเครื่อง direct
ขีดหก Direct
อ่า ตัวที่เป็นเครื่อง common rail
ขีดแปด common rail ขีดสิบ common rail แต่กำลังเครื่องยนต์มากขึ้น
อ่า
นะครับระบบการทำงานฟังก์ชันในหน้าจอลึกขึ้นสำหรับขีดสิบนะครับ
ใช่ ก็คือลูกค้าแบบถนัดใช้งานแบบไหน ต้องเรียกว่าตามความถนัดเนาะพี่สง่าบางคนแบบชอบแบบเดิมๆ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่
ก็มาเลือกดูได้
บางคนก็ direct ดีกว่าบางคนโอ้ยผมผมมันเร็วดีประหยัดน้ำมันก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือก
อ่า อ่าใช่ ค่ะ
แต่ พี เอ็น พี เรามีให้เลือกทุกรุ่นที่คุณต้องการ
ใช่
แน่นอน
ตอบโจทย์แน่นอนแล้วไม่ได้มีแต่โคมัตสุด้วยนะสำหรับรายเนี้ย
นะครับ ใช่ครับ ใช่
เรายังมีตัวอ่าโบเบ
โอ เอส เคโอ เบ
มีแคสอีก
นะครับมีแคท
ค่ะ
ครบครับมีครบเลย
เรียกว่าครบนะคะ แต่วันนี้ก็คือเราเอาโคมัตสุมาให้ชมกันเป็นน้ำจิ้ม
นะ เรา ใช่
แต่ใครที่สนใจรุ่นนี้อยากจะมาดูด้วยตัวเองพี่สง่าตอนนี้บริษัทเรานะ เปิดทุกวัน
โอ้โหทุกวันนะครับเปิดทุกวันเลย
เปิดทุกวันเข้ามาได้เลยนะคะ
นะครับ ถ้าไม่สะดวกมาก็ โทรหรือ ทางอะไรต่างๆที่เรานำเสนอไว้ใช่
มีไลน์มีเฟซบุ๊กอะไรอย่างนี้ คอมเมนต์บอกไว้ได้ เดี๋ยวให้ฝ่ายขายโทรกลับ ใครที่อยากจะมาแจ้งพิกัดนิดนึงพี่สง่าค่ะของเราอยู่ที่ไหนเอ่ย
ใช่ ใช่ครับ ของเราอยู่ที่ ถนนบางนาตราดกมที่กมสามสิบเอ็ดนะครับขาเข้ากรุงเทพ
อ่ะ อืม ขาเข้ากรุงเทพแถวนี้รู้จักกันเลยบางบ่อสมุทรปราการ
นะครับ ครับ ใช่ แต่ตอนนี้ถ้าจะมาทางกรุงเทพต้องไปไกลนิดนึง
ไปกับรถ
นะครับขับรถที่กมสามห้าเลยนะครับ
ไกลนิดนึงนะคะ แต่ว่าใครจะมาเดี๋ยวแจ้งคอมเมนต์ไว้ได้เดี๋ยวเราส่ง location ให้วิ่งตาม
ได้ครับ
จี พี เอส มารับรองไม่หลงแน่นอนนะคะเพราะว่าของเรานี่แบบ
ติดถนนบางนาตราด
ติดถนนเลยใช่
ยาวเฟื้อยนะครับบริษัทเกือบกิโลนึงได้นะครับความยาว
ใช่โอเคอันนี้ก็คือ
เออ
หมดแล้วสำหรับวันนี้
ครับ
มาเทียบกันให้ดูกันหมดเปลือกเลยพี่สง่าสำหรับโคมัตสุ
อ่าครับ ครับ
รุ่น พี ซี เจ็ดสิบแปด ยู เอส ทั้งสามซีรีส์นะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ใครที่มีความคิดเห็นชอบคันไหนชอบรุ่นไหนนะคอมเมนต์บอกเราไว้ได้นะ
ครับคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับ
ใครเป็นทีมขีดหก
อ่า
ใครเป็นทีมขีดแปดใครเป็นทีมขีดสิบนะคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะคะแล้วก็ใครสนใจเดี๋ยวมาเจอกันที่
อ่า ครับ
พี แอนด์ พี เลยตัวเป็นๆ
โอเคได้เลยครับ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
วันนี้ เราจะโอเคเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้า
ค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
นะฮะ สวัสดีครับ